G-View Advice ASRock King IT Network Totolink Seagate สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ overclockzone.com นะฮะ วันนี้อิงก็จะมารีวิว mini PC ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ mini PC แบบมาตรฐานนะครับ แต่เป็น mini PC แบบ stick นั่นเองนะฮะ stick ก็คือรูปแบบแท่งนะครับ รูปแบบแท่งนี้ข้อดีของเขาก็คือสามารถเสียบหลังจอมอนิเตอร์ จอทีวี หรืออะไรเลยก็ได้นะครับ ถือเป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะฮะ ที่มากับอิงวันนี้นะครับ จะเป็นจากทาง ASUS ในโมเดล VivoStick หรือว่า Mini PC TV Stick ในโมเดล TS10 นะฮะ ตัวนี้ก็อาจจะเห็นว่ากล่องมันหน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เขาส่งให้สื่อก่อนนะฮะ ยังไม่ใช่เวอร์ชันขายจริงนะครับ เวอร์ชันขายจริงก็จะกล่องไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนจะมีรายละเอียดยังไงนั้น เดี๋ยวอิงพาไปดูเทปนี้ครับ อย่างที่ได้ว่าไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสำหรับ Developer ก่อนนะครับ รุ่นที่แจกจ่ายให้สื่อใช้กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวจริงกล่องจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่ก็น่าจะขนาดประมาณนี้แหละฮะ อันนี้ก็จะเขียนว่าเป็นโมเดล TS10 นะฮะ โดยไม่มีลายอะไรมาให้เลยนะครับ แกะกล่องออกมาฮะ ดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ก็กล่องมาแพ็คค่อนข้างแน่นนะฮะ ดึงออกมา ก็จะเห็นเจ้า VivoStick อยู่ตรงนี้เลยนะครับ วางอยู่ตรงกลาง เหมือนดินสอเลยนะนี่ฮะ ทางด้านล่าง ใน bundle มีอะไรให้มาบ้าง แต่ว่าผมไม่ชัวร์นะครับว่าเวอร์ชันขายจริงจะมีมาอย่างนี้หรือเปล่า แต่อันนี้คือที่ผมได้มาผมก็พูดตามที่ผมเห็นละกันนะฮะ อันแรกก็จะเป็นสาย HDMI นะครับ อันนี้ USB to micro USB นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะฮะ ซึ่งอะแดปเตอร์เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ ลองดูกันดีๆนะฮะ จะเห็นว่ามันบอกว่า Input อยู่ที่ 100 ถึง 220 โวลต์ก็เป็น Universal นะฮะ Output อยู่ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ที่ชาร์จใกล้เคียงกับมือถือเลยนะครับตัวนี้ มาเจาะรายละเอียดของ Product หลักของเราเลยนะครับ หรือว่าเจ้า VivoStick นั่นเองนะฮะ หน้าตาของเขานะครับ ก็ Stick สมชื่อนะครับ เป็นปากกาหรือว่าเป็นแท่ง marker อะไรก็สามารถมองเป็นอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของเขาก็คือ Stick นั่นเองนะฮะ ออกแบบมาเสียบหลังทีวีหรือว่าหลังจอมอนิเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับ วัสดุของเขานะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกทั้งหมด แต่ว่าบริเวณนี้อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นเหมือนพลาสติก texture เหมือนยางหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจับก็จะไม่ทำให้มันลื่นหลุดมืออะไรง่ายๆนะครับ อันนี้เวลาหยิบออกจากกระเป๋ากางเกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จะไม่หลุดมือง่ายๆ แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่า ถ้ามือเหงื่อเยอะอย่างเช่นแบบมือผมนะฮะ จับไปก็จะเป็นพวกรอยเหงื่ออะไรติดขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าก็มีข้อดีในการทำความสะอาดนะครับ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเช่นกันนะฮะ ตรงนี้จะมีโลโก้ ASUS เป็นแบบโครเมียมอยู่นะครับผม หมุนมาอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่ามี serial number อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ventilation hole หรือว่ารูระบายอากาศนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ fanless นั่นเองนะฮะ เช่นเดียวกับฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีventilation hole หรือว่ารูระบายอากาศเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้จะไม่มีพัดลมอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานก็จะไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น เห็นอันนี้ไหมครับ อันนี้หลายๆคนที่ใช้มือถือมาตั้งแต่ยุคปี 2000 ต้นๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไอช่องนี้เอาไว้คล้องนะฮะ คล้องพวกสายคล้องข้อมือหรือว่าพวงกุญแจอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถพกพาได้ง่ายนะฮะ ขยับมาช่องนี้จะเป็นช่อง micro USB นะครับ ซึ่ง micro USB อันนี้ก็จะเป็น DC in ไปในตัวด้วยนะครับ หมายความว่าเวลาเราใช้งานเราก็ต้องเอาสาย DC นะครับ ซึ่งเป็นสายนี้นะครับ ต่อจากอะแดปเตอร์นะฮะ เหมือนชาร์จโทรศัพท์เลยนะครับผมตรงนี้ เขียนอยู่นะฮะว่า DC in อ๋อ เกือบลืมนะครับ ต้องเสียบตลอดเวลานะครับ ไม่สามารถรับพลังงานจาก HDMI ได้ อีกด้านหนึ่งครับผม ก็มี ventilation hole อยู่เช่นกันนะฮะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะมี USB มา 2 ช่องนะฮะ ก็คือ USB 3.0 สีฟ้าหรือว่า Super Speed ตรงนี้ และ USB 2.0 สีดำตรงนี้นะฮะ อยู่ข้างๆกันเลย แล้วก็จะเป็นอันนี้ช่อง 3.5 นะฮะ เสียบหูฟังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ด้านนี้นะครับ ไม่มีอะไรนอกจากปุ่ม power นะฮะ ปุ่ม power ก็จะให้ความรู้สึกคลิกนะครับ ตอนกดถึงแม้มันจะดูไม่ยุบลงไปนะฮะ ลองดูกัน อันนี้คือผมกดอยู่นะครับ บริเวณนี้เห็นโลโก้ power ก็จะมีไฟ LED สีฟ้าติดขึ้นมาเวลาเราใช้งานด้วยนะฮะ อีกด้านหนึ่ง อันนี้ตามคอนเซปต์ stick นะครับ ก็เหมือนปากกามีฝาเปิดปิดนะฮะ พอร์ตนี้คือพอร์ต HDMI ครับผม พอร์ต HDMI ตรงนี้เราก็เอาไว้เสียบหลังทีวีหรืออะไรเลยก็ได้นะครับ แนวเดียวกับ USB thumb drive ทั้งหลายนั่นแหละฮะ ก็คือเสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ นอกจากนั้นถ้าเราคิดว่าพื้นที่หลังทีวีเรามีน้อย ไอ้เจ้านี่มันยาวเกินไปไม่สามารถวางหลังทีวีหรือหลังมอนิเตอร์ได้ เขาก็ให้อันนี้มาใน bundle เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้เลย ก็จะเป็นเอาไว้เสียบตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เสียบเข้าทีวีตามปกติเลยฮะสำหรับ Dimension ของเขานะครับ VivoStick PC ตัวนี้นะฮะ ก็จะมีความยาวแนวนี้นะครับ อยู่ที่ 137.9 มิลลิเมตรหรือว่า 138 มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะ ด้านนี้จะอยู่ที่ 34 มิลลิเมตรและด้านนี้นะครับ แนวนี้จะอยู่ที่ 14.9 มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะ แต่ก็ลองคำนวณพื้นที่กันดูนะครับสำหรับคนที่จะติดตั้งมันไว้หลังมอนิเตอร์หรือว่าหลังทีวีนะฮะ ถึงแม้ว่าความยาวจะอยู่ที่ 137.9 มิลลิเมตรแต่ผมว่าควรจะเหลือไว้สักประมาณ 150 มิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะกดนะฮะ เราต้องเอานิ้วสอดลงไปเพื่อกดปุ่ม power ตรงนี้ด้วย กรุณาเผื่อตรงนู้นไว้ด้วยเช่นกันนะฮะ เวลาเราเสียบใช้งานนะครับ อันนี้ผมเสียบใช้งานเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เสียบเข้าไปที่พอร์ต HDMI นะฮะ โดยที่ตัวนี้ออกแบบมาใช้กับพวกทีวีด้วยเช่นกันนะฮะ ทีวีส่วนใหญ่เราก็มีพอร์ต HDMI อยู่ข้างหลังแล้วถูกไหมฮะ แล้วก็เสียบนี้เข้าไป แล้วก็ต่อสายเข้ามาจากอะแดปเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งเป็น micro USB ตรงนี้ แล้วก็เมาส์คีย์บอร์ดก็เสียบกันไปนะฮะ แต่ผมแนะนำให้เป็นแบบ wireless มากกว่านะครับ แบบ combo ไปเลย เพราะว่าอันนี้นะฮะ อย่างที่เห็นเรามี USB port อยู่แค่ 2 พอร์ตนะครับ หมายความว่าเราเสียบเมาส์คีย์บอร์ดก็เต็มแล้วนะฮะ ไม่สามารถต่อ storage อื่นเพิ่มเติมได้นั่นเองครับ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น Windows 10 มาเลยนะฮะ อันนี้ผมข้ามขั้นตอนการ Set up Windows มานะครับ Set up Windows ไม่ได้หมายความว่าลง Windows นะครับ แต่เป็นการ Set up ในส่วนของการตั้งเวลา ตั้งชื่อ ตั้ง Time Zone ตั้ง ภาษาที่เราใช้นะครับ ตรงนั้นผมก็ขอข้ามมาละกันนะฮะ อันนี้เปิดมาจะเห็น wallpaper ของทาง ASUS ให้มาเลยนะครับ เป็นธีมสีฟ้า โดยที่มีโปรแกรมหลักๆมาให้ก็คือ มี e-manual นะครับ ตรงนี้คู่มือนะฮะ MyStream Remote Go Setup Smart Audio แล้วก็ Web Storage นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมหลักๆที่ bundle มากับ ASUS นะฮะ อีกอันนึงก็คือ WinZip นะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ใช้กันอยู่แล้วนะฮะ WinZip เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Windows ที่เขาให้มาเป็น Windows อะไรนะฮะ อันนี้นะครับจะเป็น Windows 10 Home นะฮะ ซึ่งก็เป็นลิขสิทธิ์แท้เช่นกันนะครับ เริ่มกันที่ manufacturer ของเขาก็ลงมาถูกต้องตามรุ่นทุกอย่างเลยนะครับ ASUS Tech Computer รุ่น ASUS TV Stick นะฮะ อันนี้ผมก็เห็นบนเว็บก็เขียน TV Stick บ้าง เขียน Vivo Stick บ้างก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ แต่ก็เรียกเป็น Stick นั่นแหละเพราะมันเป็นแท่งเสียบหลังทีวีนั่นเองนะครับ รุ่น TS10 ตรงรุ่นครับผม Processor Intel Atom X5 Z8350 ที่ความเร็วนาฬิกา 1.44 GHz ครับผม แรมมีมาให้2 กิกนะฮะ แต่ว่าอันนี้ ตัวเลขตรงนี้อาจจะยังไม่ขึ้นในส่วนของการ์ดจอ หรือว่าชิปแสดงผลที่แชร์ไปนะฮะ Operating System นะครับ หรือว่า Windows ตัวนี้จะเป็น 64 บิตมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ โดยที่ ก็ Processor ก็เป็นมาตรฐาน 64 บิตเช่นเดียวกันครับผมWindows ยังไม่ Activate นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยืนยันว่าเป็น Windows แท้ครับผม มาดูหน้า CPU Z บ้างนะครับ ก็ Intel Atom X5 นะครับ อย่างที่ว่าไปสถาปัตยกรรม หรือว่า code name นะฮะ Cherry Trail นะฮะ ตัวนี้ Socket จะเป็น 1380 BGA นะครับ BGA ในที่นี้หมายความว่าเป็นซ็อกเก็ตที่ไม่สามารถถอดเปลี่ยน CPU ได้ แน่นอนครับ ก็ stick อันเล็กแค่นี้นะฮะ คงไม่คิดจะถอดเปลี่ยน CPU กันอยู่แล้วนะฮะ CPU ตัวนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยี 14 นาโนเมตร ไฟ V-core เฉลี่ยอยู่ประมาณ 4 โวลต์นะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะขึ้นลงตามสัญญาณนาฬิกาหรือว่า clock speed ของ CPU นะฮะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า clock speed ลงไปเหลือ 400 บ้าง ขึ้นมาที่ 1,600 กว่าๆบ้างนะครับ ถึงแม้ว่า clock มาตรฐานจะเป็น 1.44 กิกะเฮิรตซ์แต่ว่ามันมีโหมดเทอร์โบของทาง Intel นะฮะ ก็โดดขึ้นไป 1,600 กว่าๆตรงนี้อย่างที่เห็นเลย Cache นะครับ ก็จะเห็นว่ามี L2 cache มา 1 เมกนะฮะตรงนี้ L2 Cache 2x 1 Meg 16 Way ครับผม Motherboard ตัวนี้ก็เป็น built-in ของทาง ASUS มานะครับ Cherry Trail CR Memory นะฮะเป็นแบบ DDR3 ขนาด 2 GB นะครับที่เห็นว่าขึ้นแบบนี้เพราะว่ามันแชร์ในส่วนของชิปกราฟิกไปแล้วนะครับ Frequency อันนี้ก็คูณไปนะครับ เห็นว่า 799 800 อย่างนี้ก็แรมน่าจะเป็นประมาณ bus 1,600นะฮะ ส่วน Front Side Bus DRAM Ratio ก็ 1 ต่อ 10 ตรงนี้ CL 12 ครับผม SPD อันนี้จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าแรมไม่ได้ใส่เป็นสล็อต กราฟิกก็จะเป็น Intel HD Graphic หรือว่าเป็นกราฟิก on CPU ของCherry Trail ตัวนี้นั่นเองครับ อีกจุดประสงค์หนึ่งของเจ้า TV Stick นะครับ แน่นอนนะฮะ เราเสียบกับทีวีและมันมี wireless ในตัวนะฮะ เราก็ต้องดู YouTube นะครับ แน่นอนอันนี้เป็น 1080 ก่อนนะฮะ ดูซิว่า CPU จะโหลดไปเท่าไหร่ กด play นะครับ เอา Task Manager ดูแบบง่ายๆเลยนะครับ จะเห็นว่า CPU ยังไม่มีโหลดนะฮะ ก็วิ่งกันประมาณ 30 กว่า 40% ลงไปถึง 10%บ้างนะฮะ Process ก็กินหลักๆก็ Microsoft Edge นะฮะ อย่างที่ได้เปิดให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ก็แล้วแต่เบราว์เซอร์ที่เราใช้ด้วยนะฮะ แต่ว่าอย่างที่ได้บอกนะครับ แรมเรามีแค่2 กิก เพราะฉะนั้นก็อาจจะกินแรมไปเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนเราก็คงไม่เปิดหลายแท็บอะไรอยู่แล้วถูกไหมฮะ ก็เมื่อกี้เราดู 1080 ไปแล้วนะครับ ฉลุยฉลุย ก็ต่อมาเราขอข้าม 1040 ไปเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เรามาตัดสินกับ 4K ดีกว่า ถ้า 4K ไม่ได้เดี๋ยวกลับไปดู 1040 ให้นะฮะ อันนี้ข้ามมาเลยกด play ครับ จะเห็นว่า CPU load โดดขึ้นไปที่ 60% และลงมาที่ 30% 40% เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีโหลดนะฮะ อันนี้ 4K นะครับ กดให้ดูจะๆนะครับ 2160p นะฮะ เรา full screen นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า รายละเอียดคมชัดมากนะครับ โดยที่ไม่มีการหน่วงนะฮะ แต่ว่าจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วต่อให้ดู 4K ได้แต่ว่ามันเป็น HDMI นะครับ เพราะฉะนั้นก็ refresh rate ของเขาอาจจะไม่สูงเท่า ดู 1080 ทั่วไปนะครับ refresh rate ของ HDMI จริงๆแล้วมันก็ตันอยู่ที่ 24 Hz นั่นเองครับ เวลาเราใช้จอของเรานะครับ เป็นจอ 4K ก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราปรับ resolution โดยรวมให้เป็นแบบ 1080 แต่ว่าวิดีโอ YouTube เรา render แบบ 4K นั่นเองฮะ มาดูการบริโภคพลังงานบ้างนะครับ ว่าเจ้า stick ตัวนี้มันจะกินไฟขนาดไหนนะฮะ อันนี้เรา idle อยู่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 6 วัตต์ถึง 7 วัตต์นะฮะ ก็ถือว่าน้อยกว่าไฟ standby ของอุปกรณ์บางอย่างอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดให้มัน full load ดูนะฮะ ว่าจะขึ้นไปที่กี่วัตต์ อันนี้เรา full load แล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปที่ จาก 6 ถึง 7 ก็จะเป็น 8 ถึง 9 นะครับ ก็ยังถือว่าประหยัดไฟมากอยู่นะฮะ อันนี้ 8 วัตต์ถึง 9 วัตต์แน่นอนครับ ยังประหยัดไฟกว่าหลอดประหยัดพลังงานหลอดไฟบ้านอีกด้วยซ้ำไปฮะ สำหรับเจ้า VivoStick ตัวนี้จากทาง ASUS นะครับก็ถือว่าเป็น mini PC ที่น่าสนใจ เพราะว่ามันสามารถเสียบหลังทีวีก็ได้เสียบหลังมอนิเตอร์ก็ได้นะครับการใช้งานทั่วๆไปอย่างเช่นการดูหนังนะฮะ 4K สามารถทำได้ 1080 สบายๆนะครับเล่นเน็ตก็แน่นอนต้องสบายๆนะครับเอาไว้เสียบหลังทีวีเสียบหลังคอม ก็คือเวลาเดินผ่านไปผ่านมาเราก็จะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับว่ามี PC ต่ออยู่นั่นเองนะฮะส่วนข้อเสียของเขานะครับก็ตามมาตรฐานของ mini PC ขนาดเล็กนะครับ Storage มีอยู่แค่ 32 GB นะฮะในที่นี้แต่ว่ามี USB port มา 2 พอร์ตนะครับหมายความว่าเราก็ต้องไปหาฮับมาต่อเพิ่มนะฮะมิฉะนั้นคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับอย่างละพอร์ตก็หมดแล้วนะฮะตรงนี้นอกจากว่าเราจะไปหาคีย์บอร์ดกับเมาส์แบบ combo ในสาย USB พอร์ตเดียวนั่นเองนะครับราคาของเขาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนะฮะต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งเจ้า VivoPC VivoStick ตัวนี้มาให้เราทดสอบกันยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ใน episode หน้าที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ